ค่ะ วันนี้ให้ปลื้มนะคะ แยกของที่มีอันตรายกับไม่อันตรายนะคะ พร้อมไหมยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ไหนไหนนี่ข้างล่างลูกข้างล่างอ่ะหยิบเลยรองเท้าอันตรายไหม ไม่อันตรายอยู่ฝั่งโน้น อ่ะหยิบเลยลูกเออ ค่ะต่อไปอะไรคะ อ่ะหยิบเลยหยิบเลย เสื้อชูชีพทางนู้นทางนู้น ต่อไปนะกระเป๋า อ่ะติดเลยลูกติดเลย ต่อไปอะไรอีกคะ ไฟ ไฟอันตรายอันตรายอยู่ทางนี้ เห็นไหมนี่เออติดทางนี้เลย นั่นแหละติดเลยลูกต่อไปอะไรคะ หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกไม่อันตรายทางไหนทางนี้ ต่อไปอะไรคะคัตเตอร์ หยิบเลย เชิญครับเชิญครับ ต่อไปอะไรคะมีด ติดเลย คนอื่นเบาๆค่ะเบาๆมีดติดทางไหนลูกทางนี้อันตราย ต่อไปอะไรอีกยังไม่หมดยังไม่หมด นี่นี่นี่ตรงนี้เข็มกับกรรไกร ติดเลย ค่ะพี่เขาขอเข้าห้องน้ำค่ะกรรไกร เก่งมากๆเลยเย้